พี่เอกเป็นไงบ้างกางเต็นท์ บันเทิงครับ บันเทิงเลยครับนี่ความสวยของเต็นท์ผมนะครับ เป็นทางน้ำลงพอดีครับ ผมจะมาตามหาเห็ดแชมเปญนะครับผม ตัวเล็กย่างอะไรครับ อะไรนะ จิ้งหรีด นี่ หักคามือเลย โอ้ จะไปยังไงวะเนี่ยนี่พี่ชิ นี่ดูนู่น นี่เขามาเองเขามาทางนี้เลยเหรอ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Bissar Channel นะครับวันนี้ผมจะมากางเต็นท์ที่เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปลงทะเบียนก่อนนะครับผม นะครับอันนี้เป็นจุดลงทะเบียนของเรานะครับนี่นะครับคณะเราที่เรามาร่วมกางเต็นท์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จุดกางเต็นท์แล้วนะครับก็ไปจองที่มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลัง นี่นะครับแบกสัมภาระเพื่อจะไปกางเต็นท์นะครับผม และแล้วเราก็มาถึงจุดที่กางเต็นท์ของเรานะครับนี่ตรงนี้ และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างที่กำลังกางเต็นท์อยู่ก็ฝนก็เกิดตกขึ้นมาเนี่ยนะครับเปียกหมดเลย ยังกางไม่เสร็จเลยฝนตกแล้วเนี่ยหัวหน้าคณะของเราพี่เอกเป็นไงบ้างกางเต็นท์
บันเทิงครับ
บันเทิงเลยครับนี่นะครับดูฝนตกหนักโอ้โห นี่
ยังทำอะไรไม่เสร็จเลย
พี่ชิ
ไปผ่าน
โอ้ยเอาล่มดันอันนี้เด็กๆนะครับ นี่เต็นท์ผมกางอยู่นู่นครับยังกางไม่เรียบร้อยนะครับแต่ก็พอกันน้ำได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกความสวยของเต็นท์ผมนะครับ เป็นทางน้ำลงพอดี นี่ให้ดูตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนะ ก็ตอนแรกว่ากะจะไปเดินน้ำตกวันนี้สงสัยคงจะไม่ได้ไปแล้วครับอันนี้เดี๋ยวพอฝนหยุดเดี๋ยวผมจะย้ายที่กางเต็นท์นะครับเพราะตรงนี้มันไม่เหมาะกับสำหรับกางเต็นท์นะครับเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำนะครับเนี่ย เต็นท์พี่ๆเขาก็ ยังไม่ได้กางกันนะครับนี่ก็ของก็เปียกกันหมดเลย หลังจากฝนตกไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศ โหเป็นไงมีหมอกด้วยนะพี่ท็อป
สุดยอดมากครับ
สุดยอดครับนี่ครับเราก็ทุลักทุเล
ครบรถครับครบรถ
เต็นท์เราครับเละเทะหมดครับ
เคยได้ยินคำที่ว่าน้ำท่วมรูไหมครับ
ไม่เคยครับทำไมครับพี่
ครับ รูนี้มีจิ้งหรีดอยู่เห็นไหมฮะ
อ๋อนี่ครับโอ้ย
พอน้ำท่วมรูมันแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมา
นี่ครับจิ้งหรีด
เนี่ยที่มาของคำว่าน้ำท่วมรู
เป็นบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์ของที่นี่นะครับคนเยอะมาก หลังจากฝนหยุดตกก็มีหมอกอยู่ หลังภูเขาสวยมากนะครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปน้ำตกกันนะครับนี่ครับคณะของเรา ก็ระยะทางก็ประมาณ2กิโลนะครับไปกลับประมาณเกือบ5กิโลนะครับผม ก็ผมลืมบอกไปว่าภารกิจของเราวันนี้นะครับ ผมจะมาตามหาเห็ดแชมเปญนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอเห็ดแชมเปญไหม ก็คลิปที่แล้วไปหาเห็ดโคนไม่เจอนะครับคราวนี้เรามาหาเห็ดแชมเปญที่เจ็ดคตนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ให้ดูระยะทางของแต่ละที่นะครับ น้ำตกเจ็ดคตเหนือ 1.2 กิโลเมตรนะครับนี่ถ้าไปน้ำตกคลองผักหนาม 2.4 ผมว่าผมจะ ไปน้ำตกคลองผักหนามครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเส้นทางที่เรากำลังเดินไปครับหลังจากฝนตกก็ เส้นทางก็ ค่อนข้างเละนะครับแต่ก็พอเดินได้นะครับ นี่นะครับมีตัวเล็กมาด้วยนี่นะครับ สู้ไหมครับ นี่สู้ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับนี่เราก็ยังไม่เจอเห็ดแชมเปญนะครับผม ก็เส้นทางค่อนข้างทุลักทุเลเลยนะครับแบบ เปียกอะครับผมเนี่ย โอ้โห เละนะครับ จากฝนตกโอ้โห เละเลยแหละครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ยังไม่ใช่เห็ดแชมเปญนะครับผม นี่ครับให้ดูคร่าวๆ แล้วเราก็มาถึง ซุ้มไผ่นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปก็ คาดว่าก็จะเป็นน้ำตกนะครับนี่ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกค่อนข้างชัดเจนนะครับ จากตรงนี้ และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกเจ็ดคตเหนือนะครับผม โอ้ น้ำแรงมากนะครับ คาดว่า ไม่น่าจะเล่นได้ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาถึงที่น้ำตกนะครับ เราก็ไม่เจอเห็ดแชมเปญนะครับ คาดว่าน่าจะต้องเดินข้ามน้ำตกนี้ไปถึงจะเจอนะครับ แต่เส้นทางมันไม่สามารถเดินไปต่อได้นะครับ ผมก็เราอาจจะต้องเดินกลับกันเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าภารกิจวันนี้ก็ล้มเหลวอีกเช่นเคยนะครับ ไม่เจอเห็ดแชมเปญนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้มา นี่นะครับ มาดูน้ำตกเจ็ดคตนะครับ ผมสวยมากแล้วก็น้ำเยอะมากนะครับ ผม โอเค เดี๋ยวผมมาขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ ตัวเล็กเป็นไง เล่นน้ำตกสนุกไหมครับ ในระหว่างที่เราเดินทางกลับนะครับ เราก็เจอเห็ดแชมเปญเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับให้ดู นี่ ชิบอันนี้เป็นเห็ดแชมเปญส้มนะครับ นี่ครับ ภารกิจของเราก็ลุล่วงนะครับ เราได้เจอเห็ดแชมเปญเรียบร้อยแล้วระหว่างทางที่กลับมานะครับ ตัวเล็กย่างอะไรครับ อะไรนะ จิ้งหรีด ไหนจิ้งดูจิ้งหรีดหน่อยโอ้โหนี่นะครับจิ้งหรีด
ก็ออกมาหาได้
เป็นไง
เจอสาย
เก็บมาจากตรงนี้นะครับ หลุม เมื่อตอนกลางวันเนี่ยแหละครับเนี่ยครับไอตัวนี้แหละเรียบร้อย นี่กินไหมกล้ากินไหม กิน เชฟของเรานะครับ เตรียมทำอาหาร ให้ดูวัตถุดิบนะครับปลาหมึกโอ้โห ผักมีครบทุกอย่างนะครับผม
มีอะไรก็ใส่เข้าไป จานยิ่งสัก
<laughs>
มีอะไรแล้วก็ใส่เข้าไป
นี่นะครับ
โอ้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มา
อันนี้พี่เอกทำอะไรอยู่ครับ
นะกำลังต่อไฟครับ
อ๋อต่อไฟโอ้โห
ไอทิศน่ะ
กำลังชงน้ำผลไม้นะครับ
มันต้องเป็นครับ
อันนี้สูตรไหนครับพี่ท็อป
สูตรเตี๋ยวเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว ต้องเซ็นเซอร์ครับต้องเซ็นเซอร์
ออกรายการไม่ได้เซนเซอร์เซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
นี่นะครับน้ำผลไม้ของเรา
ก็ใส่ไปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับ
กำลังหั่นหมูยอนะครับ นี่กำลังย่างจิ้งหรีดนะครับ เตานี้นะครับ จิ้งหรีดกับย่างเนื้อนะครับ ได้กินยังเนี่ยไหม้แล้วมั้งเนี่ยฮะ ได้กินนะ กินได้แล้วไหนกินให้ดูหน่อย อ้ำ งับไหนร้อนไหมเนี่ย ไหนลองชิม งับ <laughs> เอาไม่กัดอ่ะ <laughs> เอาย่างต่อไม่สุก อ๋อเมื่อกี้ไม่สุกใช่ไหม
ไม่สุกครับบอก พูดก่อนพูด
นี่นะครับ นี่นะครับกินจิ้งหรีดนะครับ สุกแล้วเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธครับ จะมาวันนี้ผมจะมาสาธิตการกินจิ้งหรีดครับ
นี่งับ อ่ะงับ งับ ดูอาหารของเรานะครับ มีหมูกระทะนะครับ นี่เนื้อเยอะแยะ แล้วก็
ยำยำยำ
นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ยำนะครับ นี่คอหมูย่างเพิ่งย่างเสร็จเมื่อกี้เลย ตรงนี้เป็นเนื้อย่างนะครับ กับเห็ดย่างนะครับ
มา
นี่
บอกใคร
ย่างอยู่ นี่เป็นน้ำจิ้มหม่าล่านะครับ มีเห็ดด้วยนี่อันนี้เห็ด โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป นี่นะครับ ไปกินก่อนนะครับ ของกินเยอะมาก
อันนี้หมู
นี่
จัง มามามานั่งมา
ดูบรรยากาศเต็นท์เรา คืนนี้โอ้โหโยกแบบสนั่น หวั่นไหว <laughs> นี่ ดูลมตอนนี้ ดูสภาพ ไม่เหลือ นี่ครับต้องมาขึงเต็นท์ใหม่เมื่อคืนนี้ เป็นไงบ้างพี่
แล้วฝนใช่ไหม
เมื่อคืน
ทั้งฝนทั้งลม
พายุเรียบสุดๆ รอดมาได้นี่ก็คือโอ้โห
ว่าเตรียมไปแล้ว
นี่ขนาดตอนเช้านะครับ ยัง ไม่เหลือนะครับ โอ้โห ดูท้าผมตอนเช้าไปแปรงฟันแป๊บเดียวกลับมา นี่นะครับ เสาหัก โอ้โห นี่ หักคามือเลย เป็นไงพี่เอก สงสัยต้องจัดใหม่ซะแล้วแหละ รุนแรงมากบอกเลยนะครับ ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับ ต้องเช็คสภาพอากาศกันพอสมควรนะครับ ก่อนจะมาไม่งั้นไม่ได้นอนนี่นะครับ เต็นท์นี้นะครับของสนามเดินป่า เปิดซิง เป็นไงครั้งแรกเอาอยู่นะครับ แบบเยี่ยมมาก ไม่เป็นไรเลยนะครับ เมื่อคืนนี้แบบลมแรง ได้แล้วผมก็ต้องมากาง ไฟชีตใหม่นะครับนี่ถ้ากางแบบนี้แต่แรกก็รอดแล้ว เมื่อคืนกางอะไรก็ไม่รู้ ไม่คิดว่าลมมันจะแรงนะครับอันนี้ก็กางใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับสภากาแฟแอบชงกันหลังต้นไม้ ครับขอบ้างให้อาหารกัน อ่ะมาเนี่ย มาแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มทำการเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นระหว่างทางที่เราขับรถกลับนะครับเราก็มาเจอน้ำตก เจ็ดคตนะครับ ก็เมื่อกี้หลังจากที่ถามเจ้าหน้าที่มาครับเขาบอกว่าสามารถเดินไปข้างในได้อีกประมาณ 1-2 กิโลนะครับผมก็ใช้ระยะเวลาประมาณ30 นาทีนะครับก็ข้างหน้าเป็นน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะครับผม นี่นะครับก็เป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะครับผมก็ต้องลุยน้ำแบบนี้ประมาณ ครึ่งถึงประมาณเข่านะครับ เดินลุยน้ำ <laughs> ประมาณครึ่งเข่านะครับผมก็เดินมา ลึกไหมพี่ท็อป
ไม่ลึกตัวเย็นไป
เส้นทางก็ไม่ยากมากครับนี่ครับเดินได้สบายๆนะครับดูกว้างนะครับด้านข้างเป็นน้ำตกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตกเจ็ดคตใหญ่จะเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็เจอเห็ดแชมเปญนี่นะครับเป็น นี่ให้ดู ขนาด อันนี้ผมหยิบผมไม่ได้หักต้นไม้นะผมหยิบมานี่สวยไหม ชึบ นี่เป็นไง ให้ดูใกล้ๆสวยมากภารกิจของเราลุล่วงนะครับวันนี้เรามาเจอเห็ดแชมเปญแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกเจ็ดคตใหญ่กันต่อนะครับผมเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คล้ายเห็ดแชมเปญนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร นี่เป็นไง ให้ดูแบบว่า เยอะมากโอ้ยภารกิจของเราสำเร็จแล้วในที่สุดเราก็เจอเห็ดแชมเปญ <laughs> รู้งี้น่ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวาน เจอต้นไม้ใหญ่มากต้นนี้ คาดว่าอายุไม่น่าต่ำกว่า100 ปีนะครับต้นนี้
น่าจะ300ขึ้น
นี่ให้ดูขนาดครับนี่
ดูกี่คนโอบ5 คนโอบแล้วฮะ
ต้นใหญ่มากนะครับนี่คนนะครับ
วนถ่ายวนอ้อมไปนู่น
นู่นโอ้โหแบบ เนี่ยนะครับ
จะมีสีแดงอยู่ตรงนู้นด้วยข้างล่าง
เป็นต้นที่แบบว่า ใหญ่มากครับ ให้ดูความแตกต่างระหว่างเห็ดแชมเปญสีแดงกับสีส้มนะครับ เห็ดสีส้มจะมีขนนะครับนี่ส่วนสีแดงจะไม่มีนะครับโอ้โห จะไปยังไงวะเนี่ย อันนี้เพิ่งลงไปแค่นี้นะครับ เราต้องข้ามไปจุดนี้นะครับนี่ตรงนี้ เจอแม่น้ำ
ที่มันเมื่อกี้มันมาก่อนแล้วมันก็ มาทำแพงอ่ะแล้วก็ลากลูกมันข้ามไป
และแล้วรองเท้าก็ ลอยจากไปนู่นนะครับ ไปติดอยู่ตรงกิ่งไม้ไปแล้วพี่ท็อปลองไหน <laughs> ไปคนเดียวนะครับก็ให้พี่ๆเขารออยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายน้ำตกให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเค เหลือผมคนเดียวนะครับแต่มีพี่ชิเขาเดินนำหน้าไปแล้วข้างหน้า โอเคเดี๋ยวผมจะรีบตามเขาให้ทันนะ นี่นะครับก็เป็นป้ายน้ำตกเจ็ดคตใหญ่อีก560 เมตรนะครับภารกิจให้เสร็จนะครับเนื่องจากพี่ๆเขาฝากให้ผมมาถ่ายให้เขาดูนะครับเพราะพวกเขาไม่สามารถข้ามกันมาได้ครบทุกคนนะครับผมเลยต้องรับอาสาภารกิจนี้มาตอนนี้ผมก็มาเจอ ปัญหาใหญ่นะครับ พอเดินมาตรงนี้แล้วมันไม่มีทางให้ไปไม่มีเส้นทางให้ไปต่อเนี่ยนะครับเนี่ยข้างหลังมันไปต่อไม่ได้อันนี้คือเป็นทางที่ผมเดินมานะครับ ก็ คาดว่าเส้นทางน่าจะต้องข้าม ลำห้วยเนี่ยไปนะครับแล้วผมต้องข้ามคนเดียวแต่ผมไม่รู้ว่าน้ำมันลึกหรือเปล่านะ ผมจะลองข้ามดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไป ข้ามไปตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้น้ำมันน่าจะลึกนะเดี๋ยวผมจะเดินเลาะตรงนู้นเพราะมันมี หินอยู่โอเคเดี๋ยวผมไปลุยกันเลยนะครับและแล้วผมก็ข้ามแม่น้ำนี้มาได้สำเร็จนะครับก็ที่ผมข้ามมานะครับผมก็โหนเถาวัลย์นั่นนะครับเนี่ยไอ้เถาวัลย์เส้นเนี้ยแล้วก็ค่อยๆเลาะมาก็ความลึกก็ประมาณครึ่งตัวนะครับก็เปียกหมดเลยนะครับช่วงล่าง และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะครับ ที่นี่ นู่นเจอพี่ชิแล้ว พี่ชิกับลูกเขาโอ้โหมาได้ไงวะเนี่ยภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลุยป่าฝ่าดงมาได้นะครับ นี่น้องคนนี้ข้ามมาได้ด้วยเก่งมาก <laughs> โอ้ ตกใหญ่มากครับสวยมาก ตอนนี้ผมก็ ลงน้ำมาแล้วครับผมจะไปตรงกลาง เพื่อ ภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับจะลุยให้ทุกคนดูนะครับว่า เส้นทางมันเป็นยังไงนะ อุ้ยตรงนี้ลึก
ลึกๆนะครับ ประมาณเนี่ยรอยเปียกผม
โอ้โห เมื่อกี้ลงไปตรงนี้ลึกมาก
ใช่ต้องอ้อมไปทางนู้นนะครับ
นี่ครับจุดที่ผมยืน นี่นะผมให้ทุกคนได้ดู นี่ครับน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ สวน นี่พี่ชิ นี่ดูนู่น นี่เขามาเองเขามาทางนี้เลยล้อมาเอง กันน้องลูกเขาโอ้โห โอเคครับวันนี้เราก็มาพิชิตน้ำตกเจ็ดคตใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับให้ดู บรรยากาศน้ำตกที่นี่ใหญ่มากนะครับโอ้โหว่าอลังการสุดๆผมยืนอยู่กลาง น้ำตกเลยเนี่ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย ดูเส้นทางที่เขาไปนะครับคนอื่นเขาข้ามกันนะครับส่วนพี่เขาเลาะลำห้วยนี่ไปเลย